สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Vios นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ ตัว S ตัว Sporty นะครับ ตัวโฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนนะครับ ลองชมดูจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษหน่อยครับ เป็นไฟซีนอนปรับสูงต่ำปรับระดับได้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วบวกกับตัวล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อของ Vios Turbo นะครับ ซึ่งเป็นล้อแม็กที่หายากนะครับ ลองมาชมดูว่าสวยขนาดไหนเมื่อมาใส่ในส่วนของ Vios ตัวนี้นะครับ พร้อมยางดอกยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ ใครหาไว้ใช้งานลองชมดูนะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน สีสวยครับ สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เรียกว่าตัวนี้โดยรวมแล้วถือว่าเป็นตัวที่หายากครับ ภายในตัวนี้ก็สวยนะครับ จะเป็นตัวสีดำนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ คันนี้เปิดราคามา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครชอบสนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่แถวรังสิตนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ โทรสอบถามเจรจาได้เลยนะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนัก ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ รับประกันได้เลย ซื้อไปคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ สภาพพร้อมใช้พร้อมจบพร้อมขายนะครับ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ดูไว้ให้เรียบร้อยสวยงาม คันนี้ภายในเป็นสีดำนะครับ ออกโซนสปอร์ตนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ Airbag เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ลองชมดูได้สวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่ ถ้าสนใจจริงพร้อมจบไปดูรถทดลองขับได้นะครับ นี่เลยครับ สวยๆครับ ดำด้ายแดงครับ ลองชมดูก่อนได้ ถ้าชอบถ้าใช่ โทรเจรจาสอบถามนะครับ ขอส่วนลดกันได้เลยนะครับ ถ้าอยู่บ้านไกลก็แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube นะครับ คันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ขับส่งถึงบ้านได้แน่นอนนะครับ สำหรับสมาชิกบ้านไกลที่ชอบ และไม่อยากมาดูเองนะครับ ท่านพร้อมจบให้เขาขับส่งถึงหน้าบ้านท่านตรวจเช็คสภาพ ก็จ่ายเงินได้เลยนะครับ ลองชมลองโทรคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับ สำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ค่อนข้างจะพิเศษเป็นตัวพิเศษนะครับ หาเอาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ ประหยัดแน่นอนเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ โอกาสหน้าถ้าท่านซื้อไปแล้วจะปล่อยก็ราคาไม่ตกครับตัวนี้ โอเคนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคันนี้จะถูกใจสมาชิกนะครับ นี่ครับ เลื่อนไฟสูงต่ำปรับระดับได้เลยนะครับ กุญแจรีโมทพร้อมเอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปและอ่านรายละเอียดได้เลยครับ นี่ครับสมบูรณ์สวยงามครับ เอาเป็นว่านำมาฝากนะครับ แบบนี้ท่านชอบหรือไม่สนใจหรือเปล่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอาไปใช้งานกันได้คุ้มๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักไม่เคยชนเลยครับ ไม่แกะไม่ถอดฝากระโปรงครับ ถือว่าสมบูรณ์สวยครับ เดี๋ยวถ้าล้างเสร็จนะครับ จะนำมาฝากอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ขอเข้ามาลงก่อนนะครับ เผื่อพี่น้องจะได้ทันซื้อนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ เดิมๆเนียนๆเนียนทุกจุดครับ ต้องบอกเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ